จะเล่นตัวละ 5 บาทนะคะ เพื่อนๆจะใช้ทุนรอบละ 30 บาทกำไรรอบละ 120 นะคะ เล่นบวก 10 รอบกำไร 1,200 บาทต่อวันนะคะ 1 เดือนไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ 30,000 ขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนๆถ้าเล่นสูตรวินเนาะโอเค ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ @NN นะคะในช่อง NN คนชอบหวย V3 นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ก็มีสูตรวินล่างสดนะคะยี่กี123 เว็บตามใจเบ็ดมาฝากเพื่อนๆนะคะ วิธีการเดินเงินนะคะจะเล่นตัวละ 5 บาทนะคะ เพื่อนๆจะใช้ทุนรอบละ 30 บาทกำไรรอบละ 120 นะคะ เล่นบวก 10 รอบกำไร 1,200 บาทต่อวันนะคะ 1 เดือนไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ 30,000 ขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนๆถ้าเล่นสูตรวินเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาเริ่มที่รอบ 39 นะคะ โดยจะเอารอบที่ 38 มาหานะคะ สูตรง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ เราจะเอา หลัก 10 บนนะคะ มาบวกกับ 10 ล่างนะคะ แล้วก็จะเอาไปวิน 8 ตัวเนาะ โอเค รอบนี้นะคะ วิน 8 ตัวเนาะ วิน 8 ตัวนะคะ เราจะเอา 5 บวกกับ 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 7 นะคะ วิธีการเอาไปวินนะคะ ก็จะเป็น7 8 ตัวนะคะ ก็จะเริ่ม 7 นะคะ 7 8 9 0 1 2 3 4โอเคค่ะ มีแค่นี้นะคะ 8 ตัวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจนะคะว่าเราจะไปแทงตัวไหนบ้างเนาะ ก็จะมีวิธีให้เพื่อนๆนะคะ รอบนี้มันเป็น 7 8 9 0 1 2 3 และก็ 4 นะคะ วิธีการเอาไปวินก็จะไล่ จับคู่ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะเริ่มที่ 78 นะคะ แล้วก็ 79 แล้วก็ 70 71 72 73 แล้วก็ 74 นะคะ เพื่อนๆเข้าใจเนาะ ก็จะไล่จับคู่ไปเรื่อยๆ รอบถัดไปก็มาเริ่มนับที่ 8 นะคะ ก็จะเป็น 8 9 8 0 8 1 8 2 8 3 และก็ 8 4 นะคะ รอบต่อไปก็เริ่มที่ 9 ค่ะ 90 91 92 93 94 ค่ะ รอบถัดไปจะเริ่มที่ 0 ค่ะ 01 02 03 04 แค่นี้ค่ะ รอบต่อไป 1 ค่ะ 1 2 1 3 1 4 รอบถัดไปก็ 2 3 2 4 แล้วก็สุดท้ายค่ะ 3 4 นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ 56 ตัวนะคะ 56 ตัวบวกแทงเบิ้ลนะคะ เบิ้ลล่างนะคะ อีก10 บาท เพราะว่ามี 10 ตัวเนาะ10 บาทนะคะ ทั้งหมดถ้าเล่นตัวละบาทจะรอบละ 66 บาทนะคะ รอบละ 66 บาทนะคะกำไรรอบละ 24 นะคะกำไรรอบละ 24 ถ้าเล่นตัวละบาทนะคะ กำไรรอบละ 24 บาทนะคะ แต่ถ้าเล่น 10 รอบนะคะกำไร 240 เนาะ ก็เพื่อนๆก็บริหารได้ง่ายๆเลยนะคะ โอเค เราก็จะไปเริ่มเทสกันเลยค่ะ โอเค รอบที่ 39 นะคะ ผลมา 464 ค่ะ ล่าง 01 นะคะ เรามาดูกันว่ามี 01 หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันว่ามี 01 หรือเปล่า โอเค 01 อยู่นี่นะคะเพื่อนๆ 01 อยู่นี่นะคะ รอบนี้ก็คือเข้านะคะ เพราะว่าเราวินล่างสดเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะนานนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะนานนิดหน่อยนะคะ รอบนี้ก็เข้านะคะ รอบนี้เข้าล่างนะคะ 01 รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปเราจะเอา 6 แล้วก็ 0 นะคะ มาบวกกัน 6 แล้วก็ 0 บวกกันได้ 6 นะคะ ก็จะนับไป 6 7 8 9 0 1 2 และก็ 3 นะคะเพื่อนๆ โอเค รอบนี้ ผลมา 2 9 2 ล่าง 7 9 นะคะ 2 9 2 ล่าง 7 9 นะคะ 7 แล้วก็ 9 มานะคะ 7 แล้วก็ 9 มาแบบนี้ก็เข้านะคะ รอบถัดไปค่ะ เราจะเอา 9 และก็ 7 มา บวกกันนะคะ 9 แล้วก็ 7 บวกกันก็จะได้ 16 นะคะ 16 นะคะ เราจะเอาหลักที่ หลักหลังนะคะ ตัวหลังมานับก็คือ 6 นะคะ ก็จะนับไป 6 7 8 9 0 1 2 และก็ 3 นะคะ โอเคค่ะ ผลรอบที่ 41 นะคะ มา 131 นะคะ ล่าง 19 นะคะ 131 ล่าง 19 นะคะ รอบนี้ก็เข้านะคะ 19 นะคะ รอบนี้ก็เข้าเนาะ โอเค รอบถัดไปค่ะ เอา 3 บวก 1 เท่ากับ 4 นะคะ ก็จะนับไป 4 5 6 7 8 8 9 0 และก็ 1 นะคะ NN จะเขียนกำกับให้นะคะว่าบวกนะคะ บวก450บวก450อันนี้คือตัวเลขที่ยังไม่หักทุนนะคะเพื่อนๆตัวเลขที่ยังไม่หักทุนนะ โอเคค่ะหลุดคือทบนะคะ หลุดคือทบ3เท่านะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ผลรอบที่42นะคะ939ค่ะล่าง13โอ้โห13ไม่มานะคะรอบนี้ หลุดนะคะเพื่อนๆรอบนี้หลุดนะ โอเครอบถัดไปก็จะเป็นทบนะคะ ก็จะเป็นทบนะ รอบถัดไปเอา3บวก1เท่ากับ4นะคะตัวเดิม4 5 6 7 8 9 0 1นะคะ โอเครอบนี้ผลมา5 1 6นะคะล่าง3 1รอบนี้ก็คือหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วนะคะรอบนี้คือหลุดอีกแล้วนะคะต่อไปคือทบยาวๆนะคะ6เท่า โอเค ทบ6เท่าก็คือตัวละ10สักครู่นะคะ NN ขอ คิดเครื่องคิดเลขก่อนเนาะ รอบต่อไปคือทบ3เท่าก็คือตัวละ15ตัวละ15ก็จะเพิ่มเป็น6เท่านะคะ6เท่าก็คือ5คูณ6นะคะก็คือตัวละ30บาทนะคะเพื่อนๆคะเพื่อนๆจะต้องยอมลงทุนนะคะเพื่อที่จะได้กำไรนะคะมันได้กำไรจริงๆเพื่อนๆลองดู NN ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวละ30บาทเนาะตัวละ30นะคะคูณกับ90นะคะเราจะได้ที่ 2,700 นะคะเพื่อนๆโอเค เราไปดูผลต่อนะคะ รอบถัดไปนะคะ เราจะเอา1บวกกับ3เท่ากับ4นะคะก็จะนับไปอีกเหมือนตัวเดิมเลยนะคะ4 5 6 7 8 9 0และก็1นะคะ อันนี้คือผลจริงๆสดๆในตอนนี้เลยนะคะรอบที่44ผลมา433นะคะล่าง50นะคะ โอเครอบนี้ 5และก็0มานะคะรอบนี้ก็คือเข้านะคะบวกมา 2,700 นะคะ 2,700 นะคะเพื่อนๆก็ไปลบทุนเอาเองนะคะรอบละ330นะคะยังไงก็ได้กำไรเนาะ โอเคค่ะรอบถัดไป3บวก5เท่ากับ8นะคะก็จะนับ8 9 0 1 2 3 4และก็5นะคะ โอเครอบนี้รอบที่45ผลมา5 7 5นะคะล่าง10เนาะ โอเค รอบนี้มานะคะ10ก็กลับมาบวกที่450นะคะ รอบถัดไปค่ะ5บวก7บวก1นะคะ7บวก1นะคะเท่ากับ8ก็จะเป็น8 9 0 1 2 3 4และก็5นะคะ ผลนะคะรอบที่76นะคะ220นะคะล่าง32 220ล่าง32รอบนี้ก็เข้านะคะ บวกมาอีก450ค่ะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปเอา2บวก3นะคะ2บวก3 10บนบวก10ล่างเท่ากับ5นะคะ5 6 7 8 9 0 1 2แค่นี้นะคะ ส่วนผลนะคะรอบที่47นะคะ754นะคะล่าง58นะคะ754ล่าง58รอบนี้เข้าอีกแล้วนะคะ รอบถัดไปนะคะรอบถัดไปเอา5บวก5เท่ากับ10เราก็จะนับเป็น0นะคะเพราะว่าเอาตัวหลังเนาะ0 1 2 3 4 5 6และก็7นะคะ มาดูผลกันนะคะผลรอบที่48นะคะ464ล่าง31นะคะ464ล่าง31 3113นี้มาบ่อยนะคะ3113มาบ่อยนะคะ รอบนี้เข้านะคะ3แล้วก็1เนาะ โอเค บวกมาอีก450นะคะรอบถัดไปค่ะเอา6บวก3เท่ากับ9นะคะก็จะเป็น9 0 1 2 3 4 5 6นะคะ ผลนะคะรอบที่49มา332นะคะล่าง88นะคะ โอเครอบนี้เบิ้ลมานะคะเบิ้ลมาเข้าชัวร์ๆนะคะเพราะว่าเรากันเบิ้ลทุกรอบเนาะ รอบถัดไปค่ะเอา3บวก8นะคะเท่ากับ11นะคะ11เอาตัวหลังมานับก็จะเป็น1นะคะ1 2 3 4 5 6 7และก็8นะคะ ผลรอบที่50นะคะมา488นะคะล่าง28 488ล่าง28นะคะ28นะคะก็คือเข้านะคะ บวกมาอีก450นะคะเพื่อนๆ โอเครอบถัดไปค่ะ8บวก2เท่ากับ10นะคะก็จะนับ0ค่ะ0 1 2 3 4 5 6และก็7นะคะ โอเคผลค่ะ ผลรอบที่51นะคะ2 7 7ล่าง03ค่ะ ล่าง03แบบนี้นะคะก็คือเข้านะคะ โอเคค่ะ รอบถัดไปค่ะ7บวก0เท่ากับ7เหมือนเดิมเนาะ7 8 9 0 1 2 3 4นะคะ แล้วก็แค่นี้เนาะ ถึง4นะคะ รอบที่52นะคะ ผลมา5 3 6ค่ะ ล่าง8 6นะคะ36นะคะ เอ้ย86นะคะ รอบนี้ก็คือหลุดนะคะ รอบนี้หลุดเนาะ รอบนี้ก็จะใส่สถิติเข้าไปนะคะ บวก เอ้ย รอบนี้หลุดเนาะ รอบถัดไปนะคะ3บวก8เท่ากับ11นะคะ ก็จะนับ1ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8นะคะ รอบที่53นะคะ ผลมา495ค่ะ ล่าง34นะคะ495ล่าง34แบบนี้นะคะ ก็คือทบสำเร็จนะคะ บวกมา 1,350 บาทนะคะ โอเค รอบถัดไปค่ะ9บวก3เท่ากับ12นะคะ ก็จะนับ2 3 4 5 6 7 8 และก็9นะคะ ผลรอบที่54นะคะ4 2 8ค่ะ ล่าง95นะคะ4 2 8ล่าง95นะคะ5กับ9มานะคะ รอบนี้บวกอีก450นะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเทสไปกี่รอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 รอบนะคะ13 รอบนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ได้กำไรชัวร์ๆนะคะ เพราะว่าหลุดไปเราทบ หลุดไปเราทบนะคะ มันไม่ได้หลุดมากกว่าเข้านะคะ เพราะว่าเราเข้าไปเยอะมากและหลุดน้อยมากๆเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 รอบหลุด3รอบนะคะ สรุปแล้วเข้าถึง13รอบนะคะ13รอบนี้เป็นเงินประมาณเกือบ 2,000 นะคะเพื่อนๆ เกือบ 2,000 เนาะ เพราะว่ากำไรรอบละ120 บาทนะคะเพื่อนๆ โอเค ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสูตรวินนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนเอาไปใช้ไม่ถูกช่วงเพื่อนๆลองคำนวณดูนะคะ ถ้าเอา10บนบวก10ล่างแล้วมันเข้าบนหรือเข้าล่างอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าคำนวณดูแล้วมันเข้าล่างมากกว่านะคะ ก็เล่นล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าบนมากกว่า ก็สามารถเล่นเฉพาะบนได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ